จินตนิยายภารตะ จากบทประพันธ์ของพนมเทียน ศิวาราตรี บทที่สี่สิบสี่ ทัศยุอาสา เช้านั้นแม้จะได้รับการห้ามปรามจากบิดาขอร้องให้ซุ่มซ่อนสงบตัวอยู่ในที่พักเช่นไรก็ตาม ทัศยุจะฟังเสียงก็หาไม่ความคึกคะนองแห่งวัยรุ่นและสันดานรักสนุกชอบที่จะสวนเสเฮฮาไปตามประสาเตือนให้ทัศยุเร่งออกไปสู่ตลาดหลวงเพื่อสำแดงกลแลกเปลี่ยนเป็นเงินตราอันเป็นกิจวัตรยามเมื่อเห็นแสงทองขึ้นส่องฟ้า บุตรของนายมายากรเฒ่าจะได้สำนึกถึงท่าทีอันกระสับกระส่ายและแววตาบอกความปริวิตกของบิดาที่จ้องมองมายังตนก็หาไม่ ทัศยุจงเชื่อพ่อสักครั้งเถอะอย่าได้ออกไปเที่ยวตลาดในเช้าวันนี้เลยเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างทำให้พ่อสังหรณ์ว่าเหตุร้ายอาจจะเกิดขึ้นกับเจ้าได้จงสงบอยู่ในถิ่นของเรารอให้ตะวันพ้นกึ่งฟ้าพ่อนัดกับโสนะสหายคนสนิทคนหนึ่งแล้วที่จะให้เขามารับตัวเจ้าไปอยู่เสียที่นิคมจันทาคามนอกเขตเมืองออกไปทางด้านเหนือชั่วขณะหนึ่งจนกว่าเหตุร้ายทั้งหลายจะหมดสิ้นไป เหตุร้ายอันใดที่พ่อกล่าวข้ามิเข้าใจเลยและข้าทัศยุบุตรแห่งกุเวนนายมายากรลือพบผู้นี้นะเหรอ ที่จะหวั่นต่อเหตุร้ายแรงกตัญญูและสัจจะในข้อที่ว่าข้าไม่เคยคิดเบียดเบียนใครเลยนั้นเปรียบเสมือนเกราะกันภัยให้แก่ข้าเป็นอย่างดีแล้วหน้าที่ของข้าคือจะต้องหาเลี้ยงพ่อผู้ชราเป็นการตอบแทนพระคุณเลอสวงที่ชุบเลี้ยงข้ามาพร้อมทั้งประสาทวิทยาการทุกชนิดให้เป็นเครื่องยังชีพและถิ่นของข้าก็คือถนนหนทางแห่งเทวทหะทั้งสิ้นอย่าเป็นห่วงข้าเลยพ่อทัศยุลาพ่อไปตามวาระประจำชั่วขณะสิ้นแสงตะวันจะรีบกลับคืนมาเหมือนเคยโดยมิทะเลถลายไปหนใดอีก กล่าวแก่บิดาได้เท่านั้นโดยมิฟังเสียงใดๆอีกเลยทัศยุก็ออกจากถิ่นพำนักไปด้วยใจร่าเริงเป็นปกติมิกังวลมิเคยมีสังหรณ์หรือเฉลียวคิดในเหตุการณ์ซึ่งได้ปรากฏกับตนและคำเตือนของบิดาเลยแม้แต่น้อยอันเป็นอุปนิสัยประจำสันดานของตนผู้มีพฤติการเยี่ยงจอมราชาของเหล่าวณิพกเข็นใจทั้งหลาย มหากษัตริย์ผู้ทรงทศพิธราชธรรม เอาใจใส่ดูแลทุกสุขของทวยราษฎรมิอาจที่จะสะกดกลั้นพระทัยมิออกมาตรวจตราดูแลความเป็นไปของพระสกนิกรได้ฉันใด ทัศยุเจ้าสำราญผู้นี้ก็อดใจไว้มิได้ในการที่จะต้องออกมาคบค้าปราศัยอยู่กับเหล่าวณิพกทั้งหลายเมื่อวาระมาถึงฉันนั้น ตลาดใจกลางพระนครที่เดิมทัศยุแสดงวิชามายาการอันแปลกและมหัศจรรย์โดยไม่มีสามแบบของตนให้ประชาชนได้ทัศนาเป็นปกติเหมือนเช่นที่ปฏิบัติมาทุกวันโดยหาสำนึกไม่ว่าตนกำลังเป็นที่ปรารถนาของบุคคลต่างๆในลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ผู้เฝ้าจับตามองอยู่เป็นเช่นไรสหายวณิพกหลายคนที่แอบเข้ามากระซิบบอกให้ทราบว่าบิดาเป็นห่วงขอให้กลับเคหะโดยเร็วหาได้เป็นที่ใส่ใจของทัศยุไม่คงกระโดดโลดเต้นอยู่บนแท่นกลางวงล้อมดูอันสนุกสนาน เมื่อได้เงินพอสมควรจากแหล่งนั้นและมองมิเห็นว่ามายาการของตนจะสามารถเรียกคนดูได้มากกว่าเท่าที่แล้วมาเพื่อจำนวนเงินที่เพิ่มขึ้นก็เก็บรวบรวมเงินใส่ย่ามเตรียมที่จะย้ายที่แสดงใหม่ ขณะเมื่อคนเริ่มส่างซาและแยกย้ายกันไปตามทิศทางเพราะหยุดแสดงนั่นเองม้าพ่วงพีเป็นสง่าม้าหนึ่งก็เดินเข้ามาใกล้ผู้ที่อยู่บนหลังแต่งกายเยี่ยงข้าหบดีผู้มั่งคั่ง เรียบร้อยสวยงามรายล้อมไปด้วยทาสตามหลังหลายคนทัศยุสะดุ้งเมื่อเสียงแผ่วต่ำนั้นเอ่ยเรียกนามของตนจากผู้นั่งเป็นสง่าบนหลังม้าเมื่อเงยขึ้นก็พบกับดวงตามีความหมายประหลาดจับมาก่อนแล้ว ด้วยสัญชาตญาณราชาแห่งวณิพกเฉลียวคิดในทันทีเพราะสังเกตเห็นตนเองอยู่ในวงล้อมของทาสเหล่านั้นอย่างเงียบเชียบโดยสายตาทั่วไปมิอาจจะมองเห็นได้ ท่านมีธุระอันใดเกี่ยวข้องกับข้า ทัศยุ เสียงเบาๆนั้นดังขึ้นลอดออกมาจากผ้าคลุมหน้าเราคือวัชระขุนพลแห่งเทวทหารนครนี้โดยพระบรมราชโองการของจอมจักรพรรดิรับสั่งให้มาตามตัวเจ้าเข้าเฝ้าณบัดนี้เอ๊ะ อย่าชักช้าและขัดขืนพระราชดำรัสเลยเป็นอันขาดมหาราชทรงมีพระประสงค์ที่จะพบเจ้าเป็นการส่วนพระองค์และบัญชาให้ข้ามันนำตัวเจ้าไปเป็นส่วนตัวเช่นกันม้าตัวนั้นผูกไว้สำหรับเจ้าเรียบร้อยแล้วขึ้นเร็วและตามข้ามา แม้จะเต็มไปด้วยความอัศจรรย์ใจสักเพียงใดก็ตามทัศยุมองไม่เห็นหนทางใดที่จะหลีกเลี่ยงได้ผู้ออกคำสั่งกล่าวเท่านั้นก็ชักไม้เหยาะล่วงหน้าไปก่อนแล้วทิ้งให้ทาสรายล้อมคุมเชิงอยู่รอบกายทัศยุราชาแห่งวณิพกก้าวขึ้นหลังม้าแช่มช้าและตามหลังขุนพลวัชระไปอย่างเงียบๆโดยมีเหล่าทาสควบคุมกระชั้นชิดโดยแข็งแรง พิษณุมหาราชประทับอยู่เหนืออาสนะแก้วใต้ร่มมลุลีภายในอุทยานสรานฤทัยทอดพระเนตรจับอยู่ที่ร่างของมานพน้อยสกุลมิลักขะมายากรที่ทรงมีรับสั่งให้เข้าเฝ้า ซึ่งมาสุดหมอบถวายคารวะอยู่เบื้องพระพักตร์อย่างพินิจนิ่งเงียบสงบอยู่เช่นนั้น ครู่ใหญ่ก็โบกพระหัตถ์ขับไล่นางผู้โบกวิชนีและเหล่าทหารรักษาพระองค์ที่รายล้อมอยู่ห่างๆให้เคลื่อนหายไปจนหมดสิ้น สำเนียงของดุริยางครัฐก็พลอยสุดสิ้นลงไปด้วย บัดนี้เหลือเท้าเธอกับทัศยุโดยลำพังขยับพระวรากายจากการเอนเอกเนกอย่างเสวยอิทธารมมาเป็นประทับตรงและพยักพระพักรับสั่งเรียกด้วยสุรเสียงราบเรียบอ่อนละมุนละไม ทัศยุจงเข้ามาใกล้ข้าเถิดและนั่งตามสบายของเจ้าพร้อมด้วยศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจเยี่ยงอารยันสกุลทั้งหลายดังเช่นที่ข้าได้ให้แก่เจ้าไปแล้ว พระเจ้าข้าอาจยามิพ้นเกล้าข้าพระบาทรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าอยู่เสมอที่ทรงปลดปล่อยออกจากภาระการตกเป็นทาสมิลักขะและมีศักดิ์สกุลเทียบได้ด้วยอารยันอันสูงส่งแต่เหตุนั้นหาได้ทำให้ข้าพระบาทหลงลืมในสัญชาติเดิมของตนเสียไม่ยังสำนึกอยู่เสมอว่าข้าทัศยุนี้คือมิลักขะผู้ต่ำต้อย เท้าเธอเงี่ยโสตสดับฟังถ้อยกราบทูลของทัศยุด้วยพระอาการอันไตร่ตรองและจับพิจารณาอยู่ทุกขณะซ่อนพระอาการพรั่นพระทัยไว้ด้วยรอยแย้มพระสวนเป็นอันดีรับสั่งต่อว่า ทัศยุเอ๋ยเจ้าประเสริฐนักด้วยว่าเป็นผู้รู้เจียมแห่งอาตมันมิลักขะทั้งหลายเป็นอย่างเจ้าชาติมิลักขะคงจะมีความไพศาล มิลักขะได้ทรงความไพศาลมาแล้วในอดีตกาล ทัศยุทูลชัดเจนมาเป็นปกติ แต่ก็ถึงการถล่มล่มไปเพราะบาทแห่งอารยันซึ่งทรงศักดาอยู่เหนือกว่ามิลักขะทุกชีวิตยังจำได้พระเจ้าข้า พิษณุมหาราชทรงสะอึกแต่ก็ยังทรงพระสวนอย่างพระอารมณ์เยือกเย็นเช่นเดิมยกพระหัตถ์ขึ้นลูบไล้ขนของลูกเสือดาวที่หมอบเอาคางเกยอยู่บนพระเพลา ข้ารู้ว่ามิลักขะคิดเช่นไรแต่ช่างเถอะมันเปรียบเสมือนลูกเสือที่ข้าเลี้ยงไว้ตัวนี้แม้จะเต็มไปด้วยเขี้ยวเล็บและสัญชาตญาณเดิมอันยากแก่การไว้วางใจ ข้าก็ยังชอบที่จะเลี้ยงมันไว้ดูเล่นเสือมันกินคนแต่ข้าก็เป็นคนที่เลี้ยงมันไว้ได้ ทัศยุมองดูลูกพยัคฆ์ร้ายที่ดวงตาวาวมาที่ตนพร้อมด้วยปากที่อ้าอวดเขี้ยวสำแดงความดุร้ายและยิ้มกราบทูลว่า พระองค์เลี้ยงมันได้พระเจ้าข้ายามเมื่อเขี้ยวและเล็บของมันยังมิอาจจะใช้ประโยชน์ได้เท่าที่ควรแต่วันใดที่มันเจริญเติบโตพร้อมด้วยเขี้ยวเล็บและพลังก็วางใจไม่ได้นักว่าจะมิกระโจนเข้าขบกัดมนุษย์และเสพเป็นภักษาหารเสียแม้กระทั่งพระองค์ผู้ทรงเลี้ยงมันไว้เองด้วยว่าชาติเสือก็ไม่มีวันที่จะทิ้งลายของมันเสีย ข้าก็คิดเช่นนั้น ทรงตอบมาเยือกเย็นและเมื่อรู้สันดานเสืออยู่ดีแล้วเช่นนี้ก่อนที่มันจะเจริญเติบโตจนถึงกับทำอันตรายข้าผู้เป็นคนเลี้ยงหรือใครอื่นใด ข้าก็คงจะรอนเขี้ยวเล็บมันออกเสียก่อนและ ทรงพระสวนแผ่วต่ำขึ้นกลางคันทอดพระเนตรทัศยุด้วยพระเนตรอันมีรัศมีเกล้า มันก็คงจะเป็นเสือที่เลี้ยงไว้ดูเล่นสำหรับข้าไปจนกว่าชีวิตมันจะสิ้นแต่นี่แน่ทัศยุแหวนที่ข้าให้แก่เจ้าไปในเช้าวันหนึ่งนั้นอยู่เสียหนใด ทัศยุสะดุ้งสุดกายเหลือบมองดูนิ้วของตนที่เคยสวมไว้ด้วยธรรมรงค์พระราชทานของมหาราช อันเนื่องมาจากแสดงกลถวายและแล้วในทันใดก็นึกถึงนางระบำบุตรสาวของสินธุได้เพราะได้ถอดให้นางไปด้วยความพึงพอใจเพียงชั่วขณะบัดนี้พิสูจน์ชัดแล้วว่าพิษณุมหาราชจอมภพอารยันเต็มไปด้วยความรอบคอบถี่ถ้วนยิ่งนักเพราะยังทรงจำได้ในสิ่งที่ได้ทรงกระทำไปแม้จะเล็กน้อยเพียงใดก็ตามเมื่อถูกรับสั่งถามมาเช่นนั้นก็มิอาจจะตอบได้ถูกได้แต่อั้นอยู่ต่อถูกซักซ้ำจึงแข็งใจทูลว่า ข้าพระบาทเก็บบูชาไว้ที่เคหะอันเป็นถิ่นพำนักพระเจ้าข้าเพราะถือเป็นเครื่องรางบอกสุภนิมิตอันดีเลิศได้รับพระราชทานจากพระหัตถ์ก็ไม่ได้สวมติดนิ้วมาด้วยให้เสื่อมราศีเลย เช่นนั้นเหรอช่างเถอะข้าเพียงแต่สงสัยก็ถามดูเท่านั้นเพราะไม่เห็นเจ้าสวมอยู่ที่นิ้วทัศยุเอ๋ยที่ข้าเรียกเจ้ามาพบในวันนี้ก็เพราะยังจำมายาการอันวิเศษของเจ้าได้ติดตาด้วยความพึงใจยิ่งนักข้ารู้สึกปิติและก็ยินดีที่มีเจ้าผู้เรืองไปด้วยวิทยาการบันเทิงอันน่าอัศจรรย์เปรียบประหนึ่งเพชรอันล้ำค่ามาประดับแผ่นดินยิ่งกว่านั้นข้ายังได้ข่าวว่ามีเพียงวิทยากรอันเพลิดเพลินเท่านั้นที่ประกอบขึ้นเป็นเรือนร่างและวิญญาณของเจ้าเจ้ายังสามารถเล่นพิณและขับร้องลำนำกล่อมทุกโสตที่ได้สดับให้หลงเคลิ้มไปด้วยนิ้วและลิ้นลมอันสนอของเจ้ากิตติศัพท์เลื่องลือเยี่ยงเนี้ยเจ้าจะให้ข้าได้ยนด้วยตาและสดับด้วยโสตได้หรือไม่ จอมกษัตริย์รับสั่งถามมาปนแย้มสวนเอื้อมพระหัตถ์คว้าพินทองเครื่องหนึ่งที่วางอยู่ใกล้ๆขึ้นมากรีดนิ้วพระหัตถ์สัมผัสสายก่อให้เกิดเสียงกังวานขึ้นเบาๆแล้วส่งให้ทัศยุผู้ซึ่งรับมาอย่างงุนงง เอาสิเล่นพิณและขับร้องให้ข้าฟังด้วยศิลปะประจำตัวของเจ้า ทัศยุดีดพิณเบาๆจ้องมองดูมหาราชด้วยดวงตาค้นหาซึ่งมิอาจจะพบความกระจ่างชัดใดๆได้ทั้งสิ้นนอกจากรอยแย้มพระโอษฐ์เยือกเย็นและพระเนตรขรึมนิ่งเป็นประกายมาแม้จะไม่เคยคิดคำนึงสิ่งใดมาก่อนเลยราชาแห่งวณิพกสกุลมิลักขะโดยสายกำเนิดก็พอจะแจ้งใจดีอยู่ว่าพระเนตรกษัตริย์อารยันเช่นที่ทอดทัศนามายังตนนี้เป็นพระเนตรที่ฆ่ามิลักขะมาแล้วทั้งชาติด้วยความรู้สึกเช่นนี้ทัศยุกระชากสายพิณแหบต่ำครางกระหึ่มมีสำเนียงประหนึ่งสิงคำรนและวางพิณลงทูลว่า ข้าพระบาทมิทราบได้เกล้าที่จะดีดพิณและขับร้องเป็นเพลงขึ้นในถ้อยความเช่นไร เอาละข้าจะแนะให้ ทรงรับสั่งเบาๆปนแย้มพระโอษฐ์เช่นเดิมชี้ที่อุระตระหง่านเงื่อนไกรสอนของพระองค์เองถามว่าข้านี่เป็นใคร พิษณุมหาราชจักรพรรดิเผ่าอารยันแห่งอาณาจักรเทวทหะผู้เคยพลิกแผ่นดินชมพูทวีปและล้างด้วยเลือดของมิลักขะ ทัศยุตอบออกมาจากหัวใจที่ระอุเดือดและสถานที่นี้คืออะไร อุทยานสราญฤทัยที่จำลองมาจากดุสิดาเวียงสวรรค์เอาละบัดนี้เจ้าผู้เป็นนักขับเพลงได้นั่งอยู่ต่อหน้าของข้าภายในราชอุทยานแห่งนี้จงขับเพลงที่มีข้อความเกี่ยวพันถึงข้าและสิ่งแวดล้อมในขณะนี้และความรู้สึกของเจ้าผู้ขับเพลงมาให้ข้าฟังโดยจำลองทุกสิ่งทุกอย่างออกมาในลีลาของเพลงจนผู้ฟังอื่นใดที่ได้สดับสามารถมองเห็นเป็นภาพพจน์ปรากฏขึ้นในจินตนาการมโนรมสมจริงทุกอย่างข้ากำลังรอฟังอยู่ อย่างงุนงงและไม่อาจอย่างทราบในความหมายแห่งพระประสงค์ของจอมกษัตริย์ได้ทัศยุจำต้องหยิบพิณขึ้นดีดเบาๆเหลือบสายตาไปยังความสวยสดดูงามวิเศษรอบกายซึ่งประกอบไปด้วยพฤกษชาติและดอกดวงของบุปผาสุมาลัยโบกขรณีรูปศิลาจำหลักซอกซุ้มและดาววันที่เรียงรายตระการตาประหนึ่งจะเป็นอุทยานสวรรค์ที่เสกสร้างขึ้นด้วยอาการเนรมิตของเทพแล้วจึงขับลำนำเป็นเพลงชมความงดงามเหล่านั้นขึ้นคลอไปกับเสียงพิณที่ดังขึ้นจากนิ้วทรงเอทัคคะเป็นยอด ในความของบทเพลงกล่าวโดยละเอียดถึงความงามแห่งราชอุทยานในยามที่แสงแดดสาดส่องลงมากระทบและเหนือความงามเหล่านั้นผู้ที่เป็นเจ้าผู้ครอบครองอยู่คือองค์พิษณุมหาราชประทับเด่นเป็นสง่าประดุจองค์อินทราธิราชเสด็จลงประพาสสวนขวัญยอพระเกียรติกฤษดาภินิหารเหนือจักรพรรดิอื่นใดทั้งแผ่นพิภพ แต่ร้อยกรองซ่อนเงื่อนอมความเป็นปริศนาเปรียบเทียบอุปมาเท้าเธอได้ด้วยสิงหราชเรืองรนผู้ลำพองและทยานใจอยู่ในตบะศักดาโดยหาได้เฉลียวคิดแต่สักน้อยก็มิได้ว่ามีลักขะผู้ผูกใจเจ็บแค้นอย่างมิมีวันรู้เลิมได้สงบซุ่มสูดกลิ่นประหนึ่งหมาในรอคอยวันเวลาที่จะกระโจนเข้ากัดกินพญาสิงหราชผู้เผลอกายเสียให้สิ้นแม้กระทั่งอัดก็มิให้เหลือไว้ พิษณุมหาราชประทับสดับฟังเสียงขับขานไพเราะวิเวกวังเวงนั้นด้วยความเคลิบเคลิ้มลืมพระองค์ไปด้วยมนต์สะกดของเทพผู้ทรงดุริยางค์ซึ่งสิงสถิตอยู่ในลิ้นลมของทัศยุ จวบจนกระแสเสียงแห่งเพลงพิณค่อยๆแผ่วเหือดหายสิ้นไปโดยมิรู้สึกกายจึงได้พระสติตบพระหัตถ์เบาๆทอดพระเนตรเป็นประกายมองดูทัศยุด้วยความพึงพอพระทัยและสมหวังยิ่งนักรับสั่งชมเชยว่า วิเศษนักทัศยุเอ๋ยมิเสียแรงที่ข้าได้ยินระบือข่าวนี้มาทั่วทุกสารทิศบัดนี้พิสูจน์ได้ด้วยท่องแท้แล้วว่าเสียงเล่าอ้างนั้นหาได้เป็นเพียงเรื่องกล่าวเกินจริงขึ้นไม่เจ้าเป็นผู้ที่สวรรค์ประทานมาในแผ่นดินของข้าโดยแท้ รับสั่งชมเชยอยู่มิหยุดพระโอษฐ์และตบพระหัตถ์โดยแรงเรียกพนักงานฝ่ายในออกมามีองค์การให้จัดโภชนาหารอย่างวิเศษมาเลี้ยงดูราชาแห่งวณิพกยังสถานแห่งสวนขวัญนนั้นพร้อมทั้งของพระราชทานรางวัลมากมายเหลือที่จะคณานับ ทัศยุอัศจรรย์ใจในการต้อนรับเป็นอันดีของมหาราชอารยันยิ่งนัก เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างอันเป็นทั้งลาภสการอามิตรได้มาสู่มายากรหนุ่มเจ้าสำราญโดยเต็มที่แล้วเหลืออยู่เพียงสองต่อสองเช่นเดิมครั้งนี้จึงแผ่วพระสุรเสียงรับสั่งมาว่า ดูกรมายากรผู้มีเพลงพิณอันเลอเลิศบัดนี้เจ้าจะปฏิบัติสิ่งหนึ่งให้แก่ข้าได้หรือไม่ พระเจ้าข้าหากมิเป็นการเหลือความสามารถของข้าพระบาทแล้วไซทุกสิ่งที่เป็นพระประสงค์ข้าพระบาทจะฉลองยุคลบาท สิ่งนี้หาได้เหนือความสามารถของเจ้าไปไหม เท้าเธอเอ่ยมาด้วยสุรเสียงแช่มช้าทุ้มต่ำพระเนตรจับอยู่ที่สัทยุแน่วแน่ ข้าจะขอจ้างวานเจ้าด้วยรางวัลทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าต้องการให้เจ้าเร่ร่อนไปทั่วปฐพีขับเพลงยนโฉมนางหนึ่งผู้มีความงดงามเป็นยอดเบญจกัลยาณีโดยใช้กระแสเสียงเพลงของเจ้าให้กังวานจากฝั่งแม่คงคาภาคเนี้ยไปสู่ยมุนาฟากโน้นเป็นกำหนดเวลาหนึ่งรอบฤดูกาลนางนั้นมีนามว่ายามาราตรีอรไทย ทัศยุสะดุ้งขึ้นสุดกายม่านตาเบิกโพลงขึ้นนิ่งจังงังอยู่เช่นนั้นด้วยความฉงนสนเท่ใจเหลือที่จะกล่าว และแล้วโดยทันทีทันควันนั้นราชาแห่งวณิพกก็กลบรอยตื่นเต้นนั้นลงได้อย่างสนิทราบคาบมีอาการเป็นปกติสภาพจนมิก่อให้เกิดอันใดผิดสังเกตขึ้นในสายพระเนตรของพิษณุมหาราชทูลอย่างสงบว่า พระเจ้าข้าสิ่งนี้มิเป็นการเหลือบากว่าแรงอันใดนักแต่เพลงพินเยอโฉมแห่งนางนั้นของข้าพระบาทจะทราบซึ้งเป็นจริงได้ฉันใดในเมื่อข้าพระบาทมิเคยเลยแต่สักครั้งที่จะได้ยนโฉมพิลาสแห่งบาทนางแม้จะเป็นเพียงชั่ววาบ พิษณุมหาราชทรงนิ่งอยู่เช่นนั้นครู่ใหญ่ก็ตบพระหัตถ์โดยแรงสามครั้งม่านสุมาลัยที่ประดับไปด้วยดอกอำลานและแววมยุราซึ่งกั้นระยะอยู่เหนือสระอโนดาตใกล้เคียงกับที่ทัศยุและเท้าเธอประทับอยู่ก็ไหวน้อยๆและเคลื่อนออกจากกันประหนึ่งอาการขยายกลีบเบ่งบานของบุปผาตามธรรมชาติภาพที่ปรากฏอยู่ในสระน้ำก็เด่นชัดขึ้นในคลองจักษุของทัศยุเหมือนหนึ่งจะบันดาลขึ้นด้วยเวทมนต์อันวิเศษมายากรหนุ่มตะลึง จากเงาสะท้อนของแผ่นน้ำนิ่งใสแจ๋วดุจกระจกภาพเหมือนฝันผุดเด่นเหนือพื้นหญ้าเขียวสดอ่อนนุ่มอาเกียนไปด้วยกลีบกุหลาบก่อไปด้วยโขดหินภูผาน้ำตกซึ่งกำลังกระเซ็นอยู่รินรินและซุ้มพฤกษชาติสดชื่นนางหนึ่งผู้เป็นนายิกาของสรรพสิ่งในภาพนั้นทอดระทวยร่างอยู่บนชิงช้าดอกไม้ที่ผูกสายเชือกซึ่งทำด้วยเถาวัลย์ไว้กับชะง่อนผาน้ำตกและกิ่งใหญ่ของปาริชาติโยกกายแกว่งชิงช้าของนางอย่างทอดอารมณ์ทรงภูษาสีขาวบริสุทธิ์ประดับไปด้วยดอกดวงบุปผาสุมามานดูราวกับจะเป็นนางไม้สำแดงกายให้ประจักษ์ปล่อยเกศาดำขลับสยายปะอังสะมองคล้ายเมฆนิลการปกคลุมอยู่เหนือภูเขาหิมะ พื้นเบื้องล่างนางผู้เป็นบริวารนั่งอยู่เรียงรายทุกนางมีเครื่องดุริยางค์ทิพย์บรรเลงอยู่ในมือ คลอกับเสียงขับร้องเจ้ยแจ้วอย่างสบายอารมณ์ของนางผู้ทรงชิงช้าน้ำเสียงนางอ่อนหวานกังวานไพเราะยิ่งนักประกอบกับเสียงดนตรีฟังผสมผสานขับสนอดุจหมู่เทพธิดามาระเริงขับร้องยังวิมานไกรลาศนางโยกชิงช้าและขับเพลงร่าเริงอยู่เช่นนั้นครู่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวอิริยาบถอย่างใดล้วนเต็มไปด้วยความน่าพิสมัยและน่าทนุถนอมยิ่งนัก และแล้วก็เยื้องไร่จับระบำเล่นอยู่กับนางผู้เป็นบริวารอย่างเริงใจเหมือนหนึ่งนางและบริวารได้อยู่กันตามลำพังโดยแท้ หากม่านทิพย์ที่กั้นอยู่เหนือสาแก้วนั้นจะมิขยายออกปล่อยภาพที่ปรากฏอยู่ยังอุทยานอีกด้านหนึ่งให้สะท้อนเป็นเงาลงสระน้ำและส่องภาพเหล่านั้นมาปรากฏแก่สายตาของทัศยุผู้กำลังอยู่ในภาวะตะลึงพรึงเพริดจ้องมองอยู่เช่นนี้ ภาพนั้นสดใสแจ่มชัดนักแม้จะเป็นภาพสะท้อนในเงาน้ำที่กลับเอาศีรษะลงครั้งหนึ่งนางถลามาก่ออยู่ที่โขดหินริมสระน้ำด้วยกิริยาประหม่าเหมือนนางสมันได้กลิ่นพรานแล้วมีนางบริวารกรูเข้าห้อมล้อมร้องเพลงขับระบำอยู่รอบกายลักษณะของนางจึงมองเห็นได้ชัดเจนในสายตาของทัศยุสายพิณที่สูงสุดซึ่งอยู่ในมือของราชาแห่งวณิพกถูกกรีดกระทบนิ้วแผ่วเบากระทำให้เกิดเสียงเยือกเย็นซ่านจิต และแล้วในทันใดนั้นภาพที่ปรากฏในเงาน้ำก็อันตรธานหายไปด้วยม่านดอกไม้ที่เคลื่อนเข้าหากันปิดบังไว้ตามเดิมพร้อมๆกับเสียงทอดถอนหายใจยาวลึกของทัศยุ บัดนี้เจ้าได้เห็นแล้วน้ำพระสุรเสียงห้าวต่ำของพิษณุมหาราชเตือนอารมณ์ใฝ่ฝันของทัศยุมา จากภาพที่ปรากฏขึ้นในสระน้ำนั้น พระเจ้าข้าข้าพระบาทได้เห็นแล้วทัศยุตอบอย่างระมัดระวังพร้อมทั้งรอยยิ้มประหลาด เป็นการเห็นอันนับว่าเป็นโชคอันประเสริฐเกินกว่าสกุลมิลักขะอันต่ำต้อยจะได้มีโอกาสเห็นเช่นนี้ ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็พร้อมแล้วสิที่จะตกลงในสิ่งที่ข้าได้กล่าวแล้ว ข้าพระบาทพร้อมแล้วแต่ เจ้าต้องการสิ่งใดอีกหรือ อาจยามีพ้นเกล้าสิ่งที่พระองค์ประสงค์จะให้กระทำนั้นจะสำลิดผลสมตามความปรารถนาทุกประการแต่ก่อนที่ข้าพระบาทจะปฏิบัติภารกิจอันนี้ลุล่วงไปด้วยดีใครจะขอพระราชทานอนุญาตจากเบื้องพระบาทสองข้อ ขอมาเถอะ ประการที่หนึ่งทัศยุเริ่มขึ้นช้าๆชัดเจนขอให้ข้าพระบาทได้มีโอกาสอยู่ในอุทยานสรานฤทัยริมสระแก้วแห่งนี้สักราตรีหนึ่งเพื่อที่จะสงบสติอารมณ์และเพ่งภาพของนางทบทวนให้เกิดขึ้นในมโนรมพอเพียงแก่การที่จะจัดจำเรียงภาพร้อยกรองขึ้นเป็นบทเพลงยอโฉมพิลาสโดยแม่นยำเจ้าจักมีสิทธิ์อยู่ในอุทยานแห่งนี้โดยเสรีหนึ่งราตรีตามที่ขอ ประการที่สองยามเมื่อข้าพระบาทนิราชเขตแคว้นอันเป็นแหล่งกำเนิดไปตามองค์การขอฝากกุเวนผู้เป็นบิดาไว้ยังเทวทหารนครนี้ด้วยอย่าให้ได้รับความยากแค้นข่มเหงรังแกจากทหารอารยันแห่งพระองค์ ข้ารับรองพระเจ้าข้าอรุณรางของที่วาพรุ่งนี้ข้าพระบาทจะออกไปปฏิบัติภารกิจดังเช่นที่ได้รับประกาศสิทธิ์จากพระองค์โดยครบถ้วนทุกประการ กุศโลบายอันได้รับของจอมภพมฤตยูซึ่งอาศัยความซื่อและความสามารถอันพิสดารของทัศยุราชาแห่งวณิพกก็ได้ลุล่วงไปแล้วเป็นขั้นแรกสมดังที่ได้ตั้งพระทัยไว้ทุกประการ ทว่าท่านผู้เจริญทัศยุมายากรหนุ่มเจ้าสำราญนั้นซื่อสมดังเช่นที่มหาราชธมินคาดไว้จริงดอกในการที่ยินยอมรับบัญชาใช้จากมหาราชเทวทหะและขอสัจจะในข้อที่สอง เพื่อให้เท้าเธอเมตตาและพิทักษ์กุเวนบิดาชราของตนไว้ระหว่างที่ตนมิอยู่แต่สัจจะที่สัทยุได้ขอไว้เป็นข้อแรกเพื่อที่จะอยู่ในราชอุทยานนั้นเล่าท่านแน่ใจแล้วหรือว่าจอมราชาแห่งวณิพกจะได้กล่าวขอขึ้นโดยซื่อเพราะหลงอยู่ในรูปโฉมของเงาที่ปรากฏขึ้นในสระน้ำด้วยจัดเตรียมไว้จนดูกลมกลืนเรียบร้อยแล้วเพื่อให้เห็นอันเป็นความกระหยิ่มอิ่มเอมพระทัยของพิษณุมหาราชผู้มั่นพระทัยว่าทรงพระสติปัญญารอบคอบฉลาดเฉลียวอยู่เหนือเผ่ามิลักขะทั้งหลาย